Lockly ถูกสร้างด้วยระบบอัลกอริทึมที่เรียกว่า Pin Genie แล้วมันทำงานอย่างไรล่ะ ชุดของตัวเลขจะโชว์ในรูปแบบของปุ่ม 4 ปุ่ม โดยมี 3 หมายเลขต่อ 1 ปุ่ม ตัวเลขเหล่านี้จะถูกสุ่มขึ้นแล้วกระจายไปในปุ่มทั้ง 4 และเลขอาจจะซ้ำหรือไม่ซ้ำก็ได้ หลังจากใส่รหัสสำเร็จหรือไม่ก็ตาม ตัวเลขจะถูกสุ่มใหม่อีกครั้ง ดังนั้นปุ่มที่คุณจะต้องกดจะถูกเปลี่ยนตำแหน่งอยู่เสมอ Lockly จะปิดหน้าจอไม่ให้กดรหัสไปชั่วคราว ถ้าหากมีการกดรหัสผิด 3 ครั้งติดต่อกัน เพื่อป้องกันผู้อื่นสุ่มกดรหัสผ่านประตู Lockly Smart Lock จัดจำหน่ายโดยบริษัท PrezOn Technology จำกัด